ไหนหางดูหางสิ ไหนขา ไหนดูหางสิลูก ไหนแม่ดูหางนี่ เอ้าอันนี้ทำไมหัวง่ายแม่ดูสิ เหนื่อยหมดแล้วเนี่ย เอาโมโหเกิดอาการหงุดหงิดเกิดอาการหงุดหงิดเหรอหืมหอยมันเป็นยังไงมันมันเป็นยังไงเนี่ยดื้อแล้วเนี่ย หืม สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ทางใน และต่างประเทศนะคะและท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะวันนี้ก็ เป็นภารกิจประจำวันนะคะที่ทำทุกวันนะคะหลังจากไปตัดสับปะรดมา ก็จะมาทำความสะอาดหลักนอนของน้องช้างนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็จะได้เอาน้องช้างไปอาบน้ำ เข้าร่มนะคะ วันนี้นะคะบรรยากาศร้อนมากเลยนะคะเช้าแต่บรรยากาศร้อน อบอ้าวนะคะ ยายมีเรื่องนะคะอยากจะขอชี้แจงให้ทราบสักนิดนึงนะคะในการที่ยายนะคะไม่ ตอบไลน์ช้าตอบคอมเมนต์ช้านะคะเพราะยายต้องเลี้ยงช้างนะคะเลี้ยงช้าง เอาน้องช้างไปเลี้ยงบ้างนะคะทำความสะอาดหลักนอนตอนเย็นก็ทำความสะอาดหลัก ไอ้ที่ที่พักนะคะก็ ยายคนเดียวนะคะตาตอบคอมเมนต์ไม่เป็น ตาช่วยอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นยายก็ทำคนเดียวก็จะมีช้าอะไรบ้างนิดหน่อยนะคะก็ ยังไงก็อย่าเพิ่ง อ่าหนีจากกันนะคะ ช่วยอยู่เป็นกำลังใจยายก่อนนะคะจะได้สู้ ให้รอดพ้นจากโควิดไปด้วยกันนะคะวันนี้ยายก็ ทำความสะอาดแม่วารีเสร็จแล้วนะคะก็จะไปหาแม่คำแก้วนะคะแล้วก็จะได้พาน้องๆเข้าร่ม ยังไงก็อย่าเพิ่ง ทิ้งกันไปนะคะอยู่เป็นกำลังใจกันก่อนอ่า ท่านใดนะคะที่เข้ามาชมช่องของยายก็กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะจะได้มีพลังสู้ต่อไปนะคะ ให้รอดพ้นจากโควิดไปด้วยกันอันนี้อยากเข้ากล้องด้วยไหนอ้อยหมดแล้วลูกอ้อยหมด อ้อยหมดแล้ว แล้วจะกินอะไรอ้อยหมดแล้ว ดูทำหน้าเขา ไม่ต้องเลยจะกินอ้อยอีกสับปะรดดูแม่ให้นู่นไง แม่วาลีนะคะ ใจดี เป็นสาวใหญ่ที่ใจดี อะไรลูก โอ้ย ไปแล้วแม่ไปละสับปะรดไม่กินเนี่ย ไปแล้วเด้อ มาเอาอีกขึ้นไม่ค่อยสะอาด จะหาไม่แก้ต่อนะคะ ไม่ยอมกินสับปะรดเลย อ่ะสวัสดีค่ะก่อนเร็ว อ่ะ อ่ะหันหน้าเข้ากล้องแล้วสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ แม่วารีขอสวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนผลไม้หวานๆนะคะแม่วารีจะได้ทาน อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งก็ยังดีนะคะ ดูดูจะเล่นกับแม่โอ้ไม่เล่นหรอกตัวใหญ่โอ้ ไปแล้วไปแล้ว นางได้กินอ้อยนะคะได้กินอ้อยได้กินอ้อยก็เลยไม่ไม่กินสับปะรดเลย เดี๋ยวเอาไปกินหญ้าข้างในกันดีกว่านะคะวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้ใจดีทุกท่านนะคะแล้วก็ที่เป็นกำลังใจให้ยายนะคะทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องเล็กๆและให้กำลังใจ คอมเมนต์มาถ่ายถามนะคะให้กำลังใจก็ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณมากๆยายก็พูดไม่ค่อยเก่งนะคะขนาดจะไลฟ์สดนะคะ มีปัญหานะคะเกี่ยวกับโทรศัพท์โทรศัพท์ยายก็รุ่นยายนะคะความจำก็น้อยเหมือนยายนะคะก็เลย ทำไม่ได้ยังไงยายก็ต้องขอโทษ แม่แม่พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะเพราะว่า มีเครื่องเดียวก็เลยทำอะไรลำบากนิดนึง ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้ยายได้มีพลังสู้ต่อไปนะคะโควิดไม่รู้จะจบลงเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นก็ต้องสู้ต่อไปค่ะเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะอย่าเพิ่งหนีจากกันนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ